นี่ไรออดลืมกันไปแล้วงั้นเหรอ ในบรรยากาศที่คุกรุ่นเสียงลึกลับนั้นได้ดังขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็ได้เริ่มบทสนทนาอย่างจริงจังกันสักที ไลออดทวงถามว่าเขาคือใครและทำไมถึงรู้จักตนเองยังไม่รอช้า นายเป็นคนที่เอาดาบทิ่มแทงฉันนะจำไม่ได้สินะเนี่ย คงถูกพวกเราทวยเทพจอมปลอมสาปส่งเข้าให้ละสิ เทพเจ้าจอมปลอมงั้นเหรอ ไลออดสีหน้าสับสนเต็มไปด้วยความสงสัยมันคล้ายว่ามีเรื่องราวมากมาย ที่เขาได้ทำลงไป เรื่องราวที่ไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นเรื่องดี ฉันฆ่าใครไปงั้นเหรอ ไลออดพูดขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกใจที่เกิดขึ้นกับตนเองณเวลานั้น เขาตระหนักดีว่าตัวเองในตอนนี้ไม่อาจจะฆ่าใครได้แน่นอน เขาไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนั้น ฆ่างั้นเหรอไลออดนายคงไม่ทำแบบนั้นหรอกใช่ไหม ฉันเองคงต้องรื้อฟื้นความทรงจำให้นายบางส่วนแล้วสินะเนี่ยเท่าที่ฉันจะทำได้นะ ไรออดพูดตัดบทสนทนาขึ้นมา นายเป็นใครกันแน่ ก่อนที่จะรู้ว่าฉันเป็นใคร นายคงต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสงครามที่เกิดขึ้นนี้ก่อนไหม ไลออดหยุดยืนนิ่งเพื่อรอฟังเรื่องราวที่เสียงลึกลับนั้น กำลังจะบอกกล่าวกับเขา ฉันจะเล่าให้นายฟังเอง 1,000 ปีก่อนเทพเจ้าที่เรามนุษย์พูดถึงนั้น ความจริงแล้วก็แค่พวกกิลด์ของกลุ่มคนธรรมดาเท่านั้น โซดิเนสตี้ กิลด์ของกลุ่มคนที่มีความทะเยอทะยานสืบค้นข้อมูลของศาสตราวุธในตำนาน ว่ากันว่าศาสตราวุธเหล่านี้นั้นถูกเทพเจ้าจริงๆสร้างมา เพื่อให้เหล่ามนุษย์ได้ใช้ปกป้องกัน จากพวกเหล่ามอนสเตอร์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ ศาสตราวุธที่เทพเจ้าได้ใช้พลังส่วนใหญ่เพื่อสร้างมันขึ้นมา จนแทบฆ่าชีวิตของตนเอง แต่ทุกอย่างกลับพลิกผันเมื่อเหล่ามนุษย์ กลับกระหายพลังอำนาจแย่งชิงฆ่าฟันกันเองเพียงเพราะต้องการศาสตราวุธเหล่านั้นไว้ในครอบครอง ความโหดเหี้ยมของสงครามระหว่างมนุษย์เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง กลิ่นอายของความตายกระจัดกระจายไปทั่วอาณาจักร เทพเจ้าตระหนักได้ทันทีว่าสิ่งที่ท่านได้ทำลงไปนั้น คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ 40 ศาสตราวุธถูกเก็บซ่อน ด้วยพลังเยือกสุดท้ายของเทพเจ้าตนนั้น ฟังดูน่าขันใช่ไหมล่ะเทพเจ้าตายด้วยน้ำมือของตัวเอง 40 ศาสตราวุธงั้นเหรอไลออดนึกคิดในความรู้สึกของตนเอง จากนั้นกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าโซดิเนสตี้ สืบค้นจนเจอสุสานศาสตราวุธทั้งหมด พวกเขาได้ทำพันธสัญญาเลือดเพื่อใช้พลังอำนาจของศาสตราวุธเหล่านั้น ความวิบัติมันเกิดขึ้น เมื่อรองของหัวหน้ากิลด์นามว่าโซเดียก แอบทำพันธสัญญากับศาสตราวุธประเภทโล่ที่กลุ่มพลังอำนาจของชีวิต ซึ่งอันเป็นอมตะ และธนูแห่งเวล่า ซึ่งเมื่อผู้ใดถูกลูกธนูจากคันศรนี้ไม่ว่าใคร จะถูกดูดกลืนพลังชีวิตจนหมดสิ้น เขาได้ประกาศยึดครองกิลด์โซดิเนสตี้ด้วยการก่อกบฏ เรียกร้องให้เหล่าสมาชิกทั้งหมดนั้น ยอมอยู่ภายใต้คำสั่งของเขา และเขาจะมอบชีวิตอันเป็นอมตะให้ เป้าหมายของกิลด์นั้นแต่แรกเป็นเพียงการสืบค้นหาประวัติเพื่อเรียนรู้ป้องกันก็เท่านั้น แต่ guild master ประมาทเกินไป ประมาทคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขา ด้วยแรงกดดันมหาศาลสมาชิกทั้งหมดจึงตกอยู่ในอำนาจของโซเดียกทั้งเต็มใจและไม่เต็มใจ โซเดียกตั้งตนเป็นเทพเจ้าสูงสุดนับตั้งแต่นั้น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีในระยะแรก จนในที่สุด 1,000 ปีต่อมาโซเดียกรู้สึกเบื่อหน่ายกับพลังอำนาจของตัวเอง จึงมีความคิดต้องการสร้างโลกใบใหม่ โลกที่จะเริ่มด้วยลูกหลานของตัวเขาเอง สงครามจึงเริ่มขึ้น โซเดียกส่งอสูรแห่งความกลัว เพื่อมากวาดล้างเหล่ามนุษย์ แต่ทว่าโซเดียกนั้น ไม่ทันที่คาดคิด เหล่ามนุษย์ได้รับชัยชนะ ในครั้งนั้น และคนที่สามารถปราบอสูรตนนั้นได้ คือนายยังไงล่ะไลออด โล่ที่อยู่บนหลังนายคือหนึ่งในศาสตราแห่งเทพ ไลออดยืนนิ่ง สายลมพัดผ่านกระทบใบหน้าของเขา ในเวลาที่เขากำลังคิดถึงสิ่ง ต่างๆ ถึงความรู้สึกในเวลานั้น เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยทำอะไรแบบนั้น เขาสงสัยคำนึงคิดถึงความยิ่งใหญ่ในตอนนั้น บางความรู้สึกลึกๆในใจของเขานั้นต้องการมันเหลือเกิน แต่ทว่าเขาจะสามารถกำจัดอสูรตนนั้นได้อย่างไรกัน เมื่อเขาเองก็แค่หน่วยรบแนวหน้าที่ผ่านการฝึกเหมือนคนอื่นๆ ในขณะที่ไลออดกำลังยืนคิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้เหล่านั้น ฉัน ดักลาส คือหนึ่งในโซดิเนสตี้ยังไงล่ะ ดักลาสเล่าให้ไลออดฟังถึงเรื่องราวในตอนนั้น ตอนที่ไลออดสามารถเอาชนะอสูรแห่งความกลัวได้ เขาได้รับรู้เรื่องราวและแผนของโซเดียก ซึ่งแน่นอนว่าเขาเองไม่เห็นด้วยเหมือนกับอีกหลายๆคนที่โซดิเนสตี้ เขาจึงตัดสินใจหลบหนีและตามหาคนที่เหมาะสม คนที่จะพลิกวิกฤตครั้งนี้ได้ จนฉันได้มาเจอนายยังไงล่ะไลออดบุรุษผู้ปราศจากความกลัว ดักลาสอธิบายให้ไลออดฟัง ความจริงแล้วสิ่งที่กำจัดอสูรตนนั้นได้ คือจิตวิญญาณของดักลาสเขาใช้พลังทั้งหมดที่มี เพื่อกำจัดเข้าไปในจุดอ่อนของอสูรตนนั้น การทำพันธสัญญากับศาสตราวุธแห่งเทพคำสาปจะผูกมัดระหว่างผู้ครอบครองและศาสตราวุธชิ้นนั้น มันจะหลอมรวมจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน และเมื่อผู้ครอบครองถึงคราวชะตากรรมขาดดิ้น ซึ่งเกิดจากศาสตราวุธของตนเองนั้น พลังที่มีทั้งหมดจะตกผนึกกลายเป็นอัญมณีแห่งเทพเจ้า ฉันฆ่านายด้วยอาวุธของนายเองงั้นเหรอ ไลออดกล่าวขึ้นมาด้วยความสงสัย เรื่องนั้นนายเองไม่จำเป็นต้องรู้หรอก มันคือจุดประสงค์ของฉันตั้งแต่แรก ในขณะที่ไลออด นำอัญมณีที่ได้รับจากการกำจัดดักลาสมาให้ช่างตีเหล็ก ดักลาสพยายามแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของไลออด การถอดจิตวิญญาณออกห่างจากอัญมณีของตนนั้นจะทำให้พลังเสื่อมลง และหลับไหลไปในที่สุด จนกว่าจะผสานจิตวิญญาณกับอัญมณีอีกครั้ง และพลังจะค่อยๆฟื้นคืน ในขณะที่ทั้งคู่กำลังสนทนากันอยู่ ปรากฏ monster จากฝูงพุ่งเข้าโจมตีไลออดด้วยความเร็วสูง ไหวพริบในการเป็นนักรบชุดดำในตัวของไลออด ยกโล่ตั้งรับการโจมตีได้อย่างเฉียดฉิว มันคือการกระทำที่เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ได้ไตร่ตรอง มันคือสัญชาตญาณในตัวของเขา ไลออดถูกกระหน่ำโจมตีเข้าอย่างต่อเนื่อง จนจังหวะหยุดชะงักมาถึงไลออดคว้าดาบบนหลังของเขาเพื่อทำการโต้กลับ แสงจากดาบปรากฏขึ้น ไลออดฟาดฟันลงตัว monster ด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่ทว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พลังของดาร์กราสหมดสิ้น คล้ายมันถูกตัดความสัมพันธ์ สายใยหายไป ดักลาสหายไป ไลออดถูกโจมตีกลับด้วยเขี้ยวเล็บอันแหลมคม จนทำให้เขาแทบหมดสภาพ ในขณะที่บรรยากาศรอบๆตัวของไลออดเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความตายระหกระเหินอยู่เต็มไปหมด ไลออดแสยะยิ้มขึ้นมา ความคิดหลั่งไหล อยู่ก็คล้ายว่าตาย มีความรู้สึกนึกคิดแต่ไร้ซึ่งความทรงจำ ความทรมานเดียวที่เขาต้องแบกรับอยู่ตอนนี้ คือเขาไม่รู้อะไรเลย เขาจำอะไรไม่ได้ เขาหลับตาลงยอมรับชะตากรรมเบื้องหน้าอย่างไม่มีทางเลือก โดยพลังอำนาจแห่งดาบไททันข้าขอสยบเจ้า ปรากฏชายคนหนึ่งวิ่งใส่ monster จากฝูงด้วยความเร็ว เขากระโดดฟาดฟันลงตัวอสูรกายด้วยดาบมหึมา เสียงดังสะท้านไปทั่ว เพียงเสี้ยววินาที monster ตัวนั้นแน่นิ่งไป สายตาที่กำลังพร่ามัวจากบาดแผลของไลออดมองเห็นเขาเดินเข้ามาหา ทุกอย่างมืดลง มืดลงไปเรื่อยๆ นายเป็นใครกัน